เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมาถึงตำแหน่ง CM กันบ้างแล้วกับ TOP 10 อันดับนักเตะ CM ที่เก่งที่สุดในงบ 150M เม็ดแดงเม็ดส้มเหมือนเดิมนะฮะจะมีตัวอะไรบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากเติมเกมราคาถูกก็สามารถไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราได้ทาง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม แพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือไม่เกิน 3,150 ส่วน Star Pass 729 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นนะฮะแพ็กเกจดีๆ ราคาถูกๆแบบนี้นะครับผม สามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ มีแอดมินคอยตอบคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมนะ แพ็กเกจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สามารถคลิกตรวจสอบนะครับผมราคาของแต่ละวันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยเด้อ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผม 10 อันดับแรกนะฮะจะมีตัวอะไรบ้างนั้นเริ่มกันจากอันดับที่ 1 ก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะอันนี้ผมจัดมาในโหมด Manager นะท่านผู้ชมนะ Head to Head ไม่เกี่ยวนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆขอมาในโหมด Manager เนาะขอแบบ CM ที่ยิงบ่อยๆนะครับผมที่ไปลง rank แล้วมันได้ทั้งเกมรับนะฮะแล้วก็เกมรุกแล้วก็ทำประตูได้ด้วยเนี่ยผมก็เลยจัดมาให้นะฮะอ่ะเริ่มกันจากอันดับที่ 1 ก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ จูดเบลลิงแฮมอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จูดเบลลิงแฮมในโหมด Manager นี่คือ god เลยนะฮะสำหรับตัวนี้ ฝีเท้า 91 การยิง 91 นะครับผม การส่งบอล 95 การเลี้ยงบอล 96 การตั้งรับ 86 สภาพร่างกาย 86 ส่วนสูง 186 เซนติเมตรนะฮะ เท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 4 ดาวนะครับผม คุณสมบัติพิเศษมี roulette tackle แล้วก็เหนือชั้น work rate เป็นสูงสูง ตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดเล่นได้ครบ 90 นาทีอยู่แล้วนะฮะ สามารถอัพกล้ามให้กับจูดเบลลิงแฮมได้เลย ทางด้านของตำแหน่ง CM เนี่ยส่วนมากอัพกล้ามไปเลยท่านผู้ชม อัพกล้ามไปได้เลย ยกเว้น The Boy เนาะ The Boy ก็อัพเป็นทางด้านของส่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เก่งทั้ง Manager และโหมด Head to Head โดยเฉพาะโหมด Manager เนี่ยโอ้โหยิงกระจายนะฮะ ก็จัดให้อยู่ในอันดับที่ 1 ไปเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่ 2 เช่นกันนะฮะ ได้ทั้งรับและรุกเนาะเข้า tackle เข้าปะทะได้ดีเช่นกันนะฮะ ตัวนี้ก็ ทางด้านของบัลลักนะครับผมเมื่อกี้ลืมบอกของจูดเลยนะฮะราคาจูดเนี่ยจะอยู่ที่ 130M นะครับผมในราคาเม็ดแดงเนาะ อันดับที่2เนี่ยยกให้เป็นทางด้านของมิเชลบัลลักนะครับผมมิเชลบัลลักเนี่ยในราคาเม็ดแดงอยู่ที่ 130M นะฮะ ตัวนี้เนี่ยฝีเท้า 91 การยิง 92 การส่งบอล 100 นะฮะ แล้วก็การเลี้ยงบอล 93 การตั้งรับ 85 สภาพร่างกาย 91 ส่วนสูง 188 นะฮะสูงเกือบ190 ถือว่าตัวใหญ่ตัวหนามากเลยลูกกลางอากาศหายห่วงอยู่แล้วนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 skill move 4 ดาวนะครับผมทางด้านของคุณสมบัติพิเศษมีรูเล็ตฟรีคิกทรงพลังยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะครับผมตัวนี้ work rate เป็นปานกลางสูงก็จริงแต่ว่าเวลาไปใช้งานจริงเนี่ยตัวเนี้ยเติมเกมรุกค่อนข้างที่จะสนุกนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปทำประตูเนี่ยบ่อยมากๆส่วนทางด้านของเกมรับเนี่ยก็ถือว่าแน่นเช่นกันนะฮะคือได้ทั้งรุกทั้งรับเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นจูดหรือว่าบัลลัก2ตัวนี้นี่รับประกันนะฮะการันตีก็คือแบบว่าได้ทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วก็ทั้งเข้าปะทะแย่งบอลคืนนะครับตัวต่อมานะฮะอันดับที่3นะครับผมวิตินยา นะฮะวิตินยาตัวนี้ตัวอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการทำประตูนี่ต้องยกให้เขาจริงๆนะฮะตัวนี้ราคาอาจจะเกินมานิดหน่อยนะครับผมนะจะอยู่ที่ราวประมาณ 140 ถึง 160M นะฮะราคาอาจจะมีแกว่งๆกันบ้างในช่วงนี้แต่ว่าตอนนี้คือราคาเขาตั้งสูงสุดนะฮะ 161M เนาะก็ต้องรอราคามันลดลงนิดนึงนะฮะทางด้านของวิตินยาตัวนี้นะครับผมฝีเท้ามาที่ 92 การยิง 82 นะฮะการส่งบอลเนี่ยมาถึง 101 เลยนะฮะเลี้ยงบอล 102 ก็ถือว่าทั้งส่งแล้วก็ทั้งจ่ายเนี่ยถือว่าโอเคมากๆ100 กว่าๆทั้งนั้นเลยเนาะตั้งรับ 86 สภาพร่างกาย 74 นะฮะส่วนสูง 172 นะครับผมมีปัญหาแค่เรื่องลูกกลางอากาศแค่นั้นเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 skill move 4 ดาวคุณสมบัติพิเศษมีตวัดชิ่งด้วยส้นแล้วก็ทางด้านของลูกยิงปั่นโค้งนะครับผมวิตินยาเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาใช้งานนะผมแนะนำว่าให้หาตัวสำรองไว้1ตัวนะครับผมนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันขึ้นสุดลงสุดเหมือน work rate ที่มันบอกไว้เลยนะครับผมนะ โดยเฉพาะทางด้านของวิตินยาตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมจะวิ่งขึ้นไปทำประตูเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยใครที่ยังไม่เคยใช้วิตินยาในโหมด Manager ลองซื้อมาใช้ดูหรือว่าซื้อร่างเล็กมาใช้งานก่อนก็ได้นะครับผมนะวิตินยาตัวนี้ถือว่าเก่งโคตรๆเลยนะในโหมด Manager นะฮะโหมด Head to Head ไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวต่อมานะฮะอันดับที่4นะฮะวาลเวเด้นะครับผมสามารถจับคู่ยืนกับทางด้านของจูดเบลลิงแฮมได้เลยนะซ้ายขวานะครับผมตัวนี้เนี่ยขึ้นสุดลงสุดเหมือนจูดเลยแต่ว่าจูดมันจะตัวใหญ่กว่านะครับผมแต่ว่าทางด้านของวาลเวเด้เนี่ยมันจะคล่องตัวกว่าแล้วก็จ่ายบอลแม่นกว่าแค่นั้นเองนะฮะ ฝีเท้า 94 การยิง 88 นะครับผมการส่งบอล 97 การเลี้ยงบอล 93 การตั้งรับ 87 นะสภาพร่างกาย 85 ส่วนสูง 182 เซนติเมตรถนัดเท้าเป็น 4-5 เช่นกันนะฮะ skill move มาแค่ 3 ดาวเนาะแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับผมไม่ใช่ประเด็นเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเล่นในโหมด Manager ทางด้านของดาวเนี่ยแทบจะไม่เป็นผลนะครับตัวนี้นะฮะ work rate เป็นสูงสูงมีตวัดชิ่งด้วยส้นส่งลูกใกล้ลูกไกลได้ดียิงประตูจากระยะไกลเลี้ยงบอลเร็วแล้วก็ยิงใส่ก้อยนะครับผมตัวนี้เก่งในโหมด Manager มากๆเช่นกันนะแต่ว่าถ้าเทียบกับจูดเนี่ยจูดจะเก่งกว่านะฮะตัวนี้ในราคาเม็ดแดงจะอยู่ที่ 120 ถึง 130M โดยประมาณ ตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่ 5 ยกให้เป็นทางด้านของเควินเดอร์บอยเลยนะฮะจริงๆเควินเดอร์บอยเนี่ยผมชอบร่าง TY มากกว่านะแต่ว่าทางด้านของ AI ตัวใหม่มันก็จะโอเคนะเพราะว่าร่าง TY เนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับผมจะเป็นทางด้านของนี่ฮะมีความเป็นผู้นำนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร่างทีมชาติเนี่ย AI มันดีกว่าก็จริงแต่ว่าทางด้านของ มีความเป็นผู้นำหรือว่าสั่งการในพื้นที่เนี่ยมันจะหายไปนะฮะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะซื้อเนี่ยซื้อตัวนี้มาใช้งานก็ได้ เพราะว่าไอตัว ID รองของผมเนี่ยผมใช้เป็นร่างใหญ่เลยนะครับผมนะเป็นร่าง 99 นะฮะตัวนี้นะฮะอันนี้คือ ID รองนะไม่เติมสักบาทนะครับผมเนี่ยเควินเดอบอยตัวเนี้ยก็ถือว่าเก่งนะฮะในโหมด Manager นี่คือแทบจะไม่ต่างกันเลย แต่ว่าเดอบอยร่างทีมชาติตัวนี้เนี่ย status อะไรต่างๆนานามันจะปรับลงนะฮะในราคาเม็ดแดงจะอยู่ที่ 140 ถึง 150M โดยประมาณเนาะฝีเท้า 89 การยิง 93 การส่งบอล 104 นะฮะ การเลี้ยงบอล 94 ตั้งรับ 73 อาจจะดูน้อยแต่ว่าเวลาไปใช้งานจริงก็คือสามารถเข้า tackle เข้าแย่งบอลฝั่งตรงข้ามได้ดีเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเนาะ สภาพร่างกาย 81 ถือว่าเสียบอลยากนะฮะ ตัวนี้1สูง 181เซนติเมตรลูกกลางอากาศก็ถือว่าหายห่วงเนาะถนัด 2 เท้า ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะฮะ skill move 4 ดาวนะครับผม มี roulette ลูกส่งลูกใกล้ลูกไกลได้ดีเนาะยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ god ในโหมด Manager อยู่แล้วแหละนะครับผมนะ ใครที่อยากจะซื้อมาใช้ก็ลองซื้อไปใช้งานดูนะสำหรับเควินเดอบอยเนาะ AI ตัวใหม่ๆเนี่ยฉลาดมากนะท่านผู้ชม ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่ 6 นะฮะโซคราเตสนะครับผมทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับผมแล้วก็ลูกกลางอากาศนี่คือหายห่วงแน่นอนเนาะโซคราเตสบราซิล over 98 ตัวนี้นะฮะ ในราคาเม็ดแดงเนี่ยอยู่ที่ 140 ถึง 150M นะฮะณปัจจุบันนะฝีเท้า 93 การยิง 93 การส่งบอล 101 นะฮะเลี้ยงบอล 96 นะครับผมตั้งรับ 81 สภาพร่างกาย 84 ตัวนี้เนี่ยปกติอัตราการตั้งรับของตำแหน่ง CAM มันจะ 40 กว่า 50 นี่แหละประมาณนี้ไม่เกินเนาะแต่ตัวนี้คือ 81 เลยนะฮะเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับผมส่วนสูง 192 ถนัด 2 เท้าด้วยนะฮะ skill move 4 ดาว คุณสมบัติพิเศษมี roulette เหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนะครับผมตัวนี้ก็เรียกได้ว่าวิ่งไล่นะครับผมทั่วสนามแล้วก็สามารถขึ้นไปทำประตูได้ด้วย เพราะว่า work rate เนี่ยมันเป็นสูงปานกลางเนาะเพราะฉะนั้น เรื่อง ของ work rate เนี่ยถือว่ามีผลสำหรับตัวนี้นะฮะแต่บางตัวนี่คือ work rate มันก็ไม่ได้เป็นตามนั้นนะครับผมนะเพื่อนๆจะเชื่อ work rate ทุกตัวไม่ได้นะครับผมต้องไปลองใช้งานจริง ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยสไตล์การเล่นมันเป็นแบบไหนเราถึงจะรู้เนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือ work rate เป็นสูงปานกลางนะครับผมก็สามารถที่จะ เล่นเกมรุกได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ทำประตูได้ด้วยเนาะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ ตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่ 7 นะฮะไลค์ ดีแคนไรท์นะฮะดีแคนไรท์99 ไปไหนแล้ววะ นี่นะครับผมนะดีแคนไลท์99 เนี่ยถูกและดีนะครับผมเล่นเกมรับได้ด้วยนะฮะตัวนี้ราคาเม็ดแดงอยู่ที่ 140M เท่านั้นนะฮะ ฝีเท้า 91 นะครับผมการยิง 79 การส่ง 93 การเลี้ยงบอล 95 การตั้งรับ 94 สภาพร่างกาย 90 นะครับผมส่วนสูง 185 เซนติเมตรเนาะเท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 3 ดาว คุณสมบัติพิเศษมีคลึงบอลส่งลูกไกลนะครับผมลูกไกลลูกไกลได้ดี แล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ได้ทั้งรับได้ทั้งรุกเช่นกันเนาะเป็นตัวจ่ายบอลได้ดีเข้าปะทะเข้า tackle ได้ดีลูกกลางอากาศก็ถือว่าหายห่วงเพราะว่าสูงพอๆกับจูดเบลลิงแฮมเลยอาจจะเตี้ยกว่าจูดไป1เซนนะฮะแต่ว่ารูปร่างเนี่ยรู้สึกว่าจะพอๆกันเลยเนาะทางด้านของจูดอะนะแต่ว่าจูดจะจบสกอร์ได้ดีกว่าแต่ทางด้านของดีแคนไลท์เนี่ยรู้สึกว่าจะส่งบอลเนี่ยได้แม่นนะครับผมส่วนทางด้านของเรื่องการเข้าปะทะเข้าแย่งบอลเนี่ยผมว่าพอๆกันกับจูดเลยนะพอๆกันเลยเนาะแต่จูดเนี่ยจะจบสกอร์ได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่8นะฮะ บาเลล่านะครับผมตัวนี้ผมใช้งานมายาวนานเลยแหละเพิ่งตีบวกเม็ดแล้วก็ขายไปนะฮะตัวนี้ก็เก่งในโหมด Manager เช่นกันนะครับผมนะวิ่งเติมเกมรุกสนุกเลยนะในราคาเม็ดส้มอยู่ที่ 140ถึง 150M นะฮะตัวนี้ ฝีเท้า 90 การยิง 87 การส่งบอล 98 นะฮะเลี้ยงบอล 99 ตั้งรับ 86 เนาะสภาพร่างกาย 81 นะครับผมส่วนสูง 175 นะครับผมแล้วก็เท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move 4 ดาวคุณสมบัติพิเศษมีตวัดชิ่งด้วยส้นเน้น tackle ยิงประตูจากระยะไกลตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดนะครับผมเล่นได้ครบ 90 นาทีอย่างแน่นอนแต่ว่าก็ต้องอัพกล้ามให้มันนะแต่ถ้าเพื่อนๆจะอัพเป็นทางด้านของการส่งหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เล่นได้ประมาณ 70-80 นาทีก็ต้องเปลี่ยนออกละสำหรับตัวนี้นะครับผมในโหมด Manager เนี่ยไม่ค่อยเห็นคนใช้แต่ลองเปิดใจใช้งานดูนะครับผมตัวนี้ถูกและดีจริงๆนะสำหรับบาเลล่านะครับผมนะตัวเนี้ยตัวจริงผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเล่นอยู่ทีมอะไรนะครับผมแต่ว่าไปใช้งานมาแล้วรู้สึกว่ามันแบบ AI มันฉลาดอะ AI มันไม่เอ๋อนะครับผมนะก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่9โลธามัทเทอุสนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าสมราคานะครับผมนะอาจจะเป็นตัวที่ออกมานานแล้วแต่สมราคาอยู่นะฮะตัวนี้ราคาเม็ดส้มอยู่ที่110ถึง 120M นะได้ทั้งเกมรุกและเกมรับส่วนเรื่องของการเข้าปะทะเข้า tackle นี่คือไม่ต้องพูดถึงฮะหายห่วงอยู่แล้วนะร่างกายแข็งแกร่งด้วยสำหรับตัวนี้นะฮะมีข้อเสียก็แค่ลูกกลางอากาศแค่นั้นเลยนะฮะ ฝีเท้า 91 การยิง 89 นะฮะส่งบอล 95 เลี้ยงบอล 88 การตั้งรับ 92 สภาพร่างกาย 85 ส่วนสูง 174 เซนติเมตรนะครับผมสูงพอๆกับเปเล่เลยนะตัวนี้นะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 นะฮะหลอดพลังงานเนี่ย5ดาวตันเลยเนาะขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วตัวนี้นะครับผม skill move 4ดาวเนี่ย work rate เป็นสูงสูงนะฮะมีตวัดชิ่งด้วยส้นร่างกายแข็งแกร่งเน้น tackle แล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาแล้วจะแบบเน้นคุ้มเลยอ่ะผมก็แนะนำเลยนะมาเทอุสนี่คือบางครั้งบางทีเติมเกมรุกสูงเกินไปนะฮะลงมาเล่นเกมรับไม่ทันก็มีนะครับผม เพราะฉะนั้นใครจะซื้อไปใช้งานก็ต้องคิดดีๆหน่อยนะแต่ถ้าด้านของการเข้าปะทะเข้า tackle เข้าแย่งบอลนี่คือสบายๆหายห่วงอยู่แล้วเนาะตัวสุดท้ายนะครับผมอันดับสุดท้ายเนี่ยจริงๆผมอยากให้ทางด้านของมาคิซิโอแม่งเก่งมากนะท่านผู้ชมแต่ว่าทางด้านของ AI เนี่ยผมยกให้แบ็คแฮมดีกว่านะฮะเราต้องดูแบบภาพรวมด้วยเวลาเล่นในโหมด Manager เราต้องดู AI ภาพรวมเป็นหลักนะครับผมนะ ผมยกให้ทางด้านของเดวิดแบ็คแฮมนะฮะในราคา 140M นะครับผม130 140M นะฮะได้เม็ดส้มเลยตัวนี้ ฝีเท้า 89 การยิง 91 การส่งบอล 103 เนาะการเลี้ยงบอล 93 ตั้งรับ 78 สภาพร่างกาย 79 นะฮะส่วนสูง 182 เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 45 skill move มาแค่ 3 ดาวเท่านั้นนะครับผมแบ็คแฮมเนี่ยปกติเขาจะใช้ตำแหน่ง RM เนาะไอตัวนั้นอ่ะแล้วก็โยกมาเล่นเป็น CM นะครับเพราะว่าตัวนั้นมันสามารถอัพ speed นะฮะอัพสายฟ้านะครับผมใช้งานได้นะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะในโหมด Manager เป็นหลักนะแต่ในโหมด Head to Head ไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่ามันแค่ 3 ดาวนะ Work Rate เป็นปานกลางปานกลางนะครับผมก็คือมันจะเป็นตัวที่ไม่ได้แบบว่าหลุดตำแหน่งนะครับผมไม่ค่อยหลุดตำแหน่งเท่าไหร่แต่ว่ายิงประตูบ่อยมากนะในโหมด Manager ยิงประตูบ่อยมากนะฮะบางครั้งบางทีเนี่ยคือเพื่อนเติมปุ๊บเนี่ยมันจะหาช่องในการยิงในการจ่ายให้เพื่อนแบบได้อย่างดีเลย คุณสมบัติพิเศษเนี่ยคือมา 8 ช่องเลยนะฮะเต็มๆเลยนะมีทั้งตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของพยายามเตะลูกขวางสนามก็คือเปิดบอลคอสบอลเข้าหัว กองหน้าของเรานั่นแหละนะฮะแล้วก็มียิงปั่นโค้ง ส่งลูกใกล้ลูกไกลได้ดี ยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อย เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยนะสำหรับทางด้านของ เดวิดแบ็คแฮมนะครับผมข้อเสียอย่างเดียวนั่นแหละ 3 ดาว แต่ว่าในโหมด Manager ไม่เป็นผลแน่นอนนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะกับ 10 อันดับนะครับผมใครอยากจะซื้อตัวไหนไปใช้งานเนี่ยก็สามารถซื้อได้เลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าซื้อให้คุ้มนะครอบคลุมแบบว่าทุกโหมดนะครับผมทุกโหมดเนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อนๆซื้อทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนะฮะโซคราเตสแล้วก็ทางด้านของบัลลักนะครับผมอันเนี้ยคือครบเครื่องเลยนะครับผมถามว่าครบเครื่องเรื่องอะไรก็คือลูกกลางอากาศก็หายห่วง เกมรุกก็หายห่วง การจบสกอร์การทำประตูก็หายห่วง เกมรับก็หายห่วงนะครับผมเพราะฉะนั้นไอตัวพวกนี้ถือว่าเป็นตัวที่เรียกได้ว่าครบเครื่องนะฮะใครที่อยากจะซื้อไปใช้งานก็ซื้อทีเดียวจบก็จัดไปเลยนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะฮะผิดพลาดประการใดไปหรือว่าไม่ถูกใจใครยังไงก็กราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม